วันนี้ผมจะมารีวิวสี Colleen สิบสอง สี เดี๋ยวผมจะมาระบายสีโรงเรียนให้ดูนะครับ
โอ้เป็นรูปรูปโรงเรียนใช่ไหมครับ
นี่ครับ อันนี้ผมระบายมานิดหนึ่งแล้วนะครับ ระบายให้ดูนะครับทุกคน ใช้สีเหลือง Colleen มาก่อน โรงเรียนสีเหลือง ส่วนตรงนี้ผมจะใช้สีเขียวนะครับ ใช้สีเขียวก็ได้ อันนี้ผมจะใช้เขียว เขียวในการระบายสีโรงเรียนนะครับใช้
สีที่ระบายเป็นยังไงบ้างครับ
มันสามารถเอาไปผสมกันได้ อันนี้จะเป็นสีแบบสดนะแต่วันนี้ผมจะมาระบายให้ดูจริงแล้วนะครับ สีก็จะคือละอันนี้จะราคาสามห้าส่วนเจ็ดสิบสองกล่องนู้นจะราคา สามร้อยหกสิบห้าบาทนะครับ
ขอ ขอโชว์กล่องเจ็ดสิบสองสีด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับทุกคนแต่กล่องเจ็ดสิบสองจะมีสองชั้นนะครับ อันนี้ อันนี้เพิ่งเป็นอันอันนี้นะครับ เจ็ดสิบสองจะ เยอะมากกว่า แต่ แต่แต่แต่ผมแต่ผมอ่ะอันนี้จะราคาแพงแพงกว่าราคานี้แล้วอันนี้จะราคาสามห้านู้นจะราคาถ้าบวกสองกล่องนี้บวกกันจะเป็นสี่ร้อย สี่ร้อยบาทนะครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับงั้น เดี๋ยวผมระบายให้ดูนะครับ แล้วแล้วเดี๋ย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 วผมระบายให้ดูแป๊บนึง อันนี้ผมจะระบาย ให้ทุกคนดูก่อนนะครับวันนี้อันนี้จะเป็นคลิปยาวนะครับ ช่องนี้จะเป็นคลิปยาว แต่คลิปสั้นนะมันจะจบเร็ว เดี๋ยวผมจะระบายให้ดูนะครับ นี่ครับ แล้วผมก็จะใช้สีอะไรต่อดีแป๊บนึงทุกคน อันนี้จะใช้สี ฟ้าดีกว่า นี่ โรงเรียนเราจะมีนาฬิกาติดด้วยนะครับ โรงเรียนแบบสีฟ้าสีเหลืองเขียว แต่โรงเรียนผมอะจะเป็นสีอะไรสักอย่างหนึ่งอะโรงเรียนผมอะ เจ็ดสิบสองสีก็จะแพงหน่อยนิดนึงนะครับ อันนี้ผมจะระบายให้ดู อันนี้ผมมาระบายให้ดูนะครับ คลิปที่ผ่านมาผมไม่ระบายให้นิดเดียวนะครับ เพราะว่าคลิปนั้นอะผม ได้ไปอันนั้นนะครับ ไปรีวิวคลิปอื่นต่อนะครับ ใช่ไหม ผมก็เลยต้องลาก่อน คลิปก่อนอะ แล้ว งั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย